ที่จริงต้องใส่ไอ้นู่นกล้วยฉาบกันก็ต้อง ไอ้นู่นมัน
มันไม่อยาก
เป็นตัวตั้งนี้เรื่องตัว
ขออนุญาตนะครับ
ไม่มีเวลานั่ง
ไม่มีเวลานั้น
ทำงานอยู่บ้านก็
ไม่มีเวลานั่ง
ต้องมันต้องใช้เวลานะไปนั่งขายอย่างนั้น
แต่ตัว
ขา
จะจับต้องไปเดินไปไหนจะใช้กัน
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้พาคุณผู้ชม มาที่บ้านพระหักนะครับบ้านพระหักหมู่ที่สอง ตำบลการะเกดอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับณสถานที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้และขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอหลวงพอเพียงของพ่อหลวงนะครับซึ่งก็จะมีกลุ่มแม่บ้านที่จะมาประกอบสัมมาอาชีวะอยู่ที่ หมู่ที่สองนะครับศูนย์เรียนรู้บ้าน เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็จะมีกิจกรรมในศูนย์เรียนรู้หลายๆอย่างด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันที่สามสิบกรกฎาคมที่จะถึงนี้ เทศบาลตำบลการะเกดเทศบาลตำบลการะเกดนะครับก็จะได้เชิญนะครับทางศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของบ้านพระหักหมู่ที่สองตำบลการะเกด ไปร่วมนะครับไปร่วมนำสินค้าโอท๊อปของศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับไปร่วมกิจกรรมในวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะครับครับคุณพี่ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับคุณพี่ชื่ออะไรอยู่กลุ่มอะไรที่นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อวันนีเรืองฤทธิ์
วันนีเรืองฤทธิ์นะครับเป็นตำแหน่งอะไรในในในศูนย์
ค่ะเป็นประ ประธานกลุ่มกล้วยฉาบแม่วันนี้ค่ะ
ประธานกลุ่มกล้วยฉาบแม่วันนีนะครับมีทีมงานกี่คนครับทั้งหมด
ค่ะ มีปริมาณทั้งหมด สมาชิกยี่สิบคน
สมาชิกยี่สิบคนนะครับ
ทำทำประจำอยู่ห้าหกคนค่ะ
อ๋อครับประจำห้าคนแล้วทีนี้วัตถุดิบที่หลังจากแปรรูปเสร็จแล้วส่งไปจำหน่ายที่ไหนอย่างไรครับ
ทำส่งร้านค้าปลีกทั่วไปค่ะ
อ๋อร้าน
แต่ตอนนี้มีแม่ค้ามารับแล้วไม่ต้องไปส่งแล้ว
ครับ
ทำไม่ทันแล้วช่วงนี้
เอ่อรายได้เงินทุนหมุนเวียนอยู่ประมาณต่อวันต่อเดือนครับอยู่ได้ไหมครับ
อยู่ได้
อยู่ได้นะครับสมาชิกในกลุ่มก็แฮปปี้ในการที่จะร่วมด้วยช่วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้มีหลายหน่วยงานที่ให้ความสนใจได้มาศึกษามาเติมเต็มความรู้บ้างไหมครับ
มีค่ะมีหลายหน่วยงานค่ะ
อ๋อมีหลายหน่วยงานนะครับได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐที่ไหนบ้างครับ
จาก
จังหวัดนะ
มาจากอำเภออำเภอพัฒนาการพัฒนากร
จากอำเภอพัฒนาชุมชน
พัฒนาชุมชนแล้วก็
ครับ อบต.
ครูครูกศน
เทศบาลตำบลการะเกดด้วยไหมครับ
กศน
เทศบาลด้วย
โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับก็ถือว่าเป็นศูนย์ที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็มีทหารจากจังหวัด กำลังมาดำเนินการจะ
อ๋อ
ช่วยเหลือกลุ่ม
ครับถ้าขาดเหลืออะไรแจ้งหน่วยหน่วยงานกอรมนได้นะครับที่ผมไปถ่ายคลิปประจำเขาจะเติมเต็มคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ
อ๋อ
บุกมาถึงสถานที่แปรรูปแปรรูปมาถึงสถานที่โรงงานผลิตกล้วยฉาบเลยนะครับนี่สมาชิกในกลุ่มประมาณยี่สิบกว่าคนแต่คนที่ทำงานจริงๆก็ประมาณ สาม สี่ ห้า คนนะครับคุณผู้ชมครับในยี่สิบคนนี้ในยี่สิบคนนี้ก็จะแตกแขนง ไปเป็นกลุ่มอาชีพต่างๆมากมายทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาชม กลุ่มนะครับกล้วยฉาบก่อนนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็จะเป็นกลุ่มแปรรูปที่ มีชื่อเสียงแล้วก็ มีลูกค้ามารับประจำณสถานที่นี่ก็ถือว่าเป็นการประกอบสัมมาชีวะอีกช่องทางหนึ่งที่ เสริมรายได้นะครับให้กับครอบครัวคุณผู้ชมที่เคารพก็อย่าลืมนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยซึ่งกลุ่มกล้วยฉาบนี้ก็อยู่ในเขตพื้นที่ดูแลของเทศบาลตำบลการะเกดนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากกศน.จากพัฒนาชุมชนอำเภอเชียรใหญ่แล้วก็จากหลายๆช่องทางนะครับที่คุยกับคุณพี่นะครับคุณพี่เป็นประธานกลุ่มณสถานที่นี่นะครับเป็นผู้ดูแลศูนย์การเรียนรู้ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้ากันนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือ ข้าวเกรียบนะครับซึ่งแผ่นใหญ่มาก นะครับแต่หลักๆของศูนย์การเรียนรู้กลุ่มที่นี่นะครับก็จะเป็น กลุ่มกล้วยฉาบนะครับซึ่งรสชาติอร่อยมาก นะครับหวานกรอบรสหวานรสเค็มรสบาปริก้าก็มีนะครับใส่ถุงบรรจุถุงแล้วถุงละสิบบาทนะครับจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไป
สวัสดีครับ ผมวิโรจน์มีทอง ในนามประธานกลุ่มสินค้าโอท๊อปของตำบลการะเกดนะครับ ตำบลการะเกดเรามีสินค้าโอท๊อปหลายอย่างนะครับ มีทุกหมู่ ไม่ว่าจะเป็นปลาร้า สินค้า ใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่ตาลนะครับของเราถือเป็นตัวตัวเด่นมีปลาร้า มีกล้วยฉาบกองหมูที่ซองนะครับมีข้าวทั้งยศ แล้วก็อีกหลายอย่างนะครับกลุ่มตุกหมูจะมีตุกหมูแล้วก็เป็นเสื้อซาดก็มีทั้งหมดนะครับของเรา ก็ จริงๆแล้วอยากให้เชิญชวนนะครับ วันที่สามสิบนี้นะครับเราก็จะเปิดศูนย์อีกครั้งหนึ่ง พอเมื่อก่อนเราเปิดไปครั้งแล้วแต่ว่ามันติดภาวะโควิดนะครับ ก็ต้องเลื่อนไปแต่เราจะเปิดในวันที่สามสิบนี้ครั้งหนึ่งนะครับก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วสินค้าโอทอปสินค้าโอทอปพบกันแน่นอนวันพฤหัสบดีที่สามสิบกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเปิดแล้วเปิดแล้วสินค้าโอทอปชุมชน ชาวตำบลการะเกดที่เคารพทุกท่านนะครับวันพฤหัสบดีที่สามสิบกรกฎาคมที่จะถึงนี้สามสิบกรกฎาคมที่จะถึงนี้ย้ำสามสิบกรกฎาคมที่จะถึงนี้พบกันแน่นอนสินค้าโอทอปของดีชุมชนชาวตำบลการะเกดทุกท่านนะครับเชิญชวนชิมช็อปใช้ที่ศูนย์สินค้าโอทอปหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลการะเกดอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับพบกันแน่นอนนะครับในนามท่านนายกอภิเชษฐ์พรัชชูในนามท่านนายกอภิเชษฐ์พรัชชูและก็พนักงานเทศบาลตำบล การะเกดทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับมวลมหาสมาชิกท่านที่เคารพทุกท่านแล้วก็ในนามของทุกๆกลุ่มนะครับในนามของทุกๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ผลิตภัณฑ์แปรรูป ไม้ หรือกลุ่มกล้วยฉาบกลุ่มปลาร้าและอีกหลายๆกลุ่มเราจะมารวมตัวมาชุมมาชุมนุมกันณสถานที่นี่ณเทศบาลตำบลการะเกดนะครับคุณผู้ชมครับวันพฤหัสบดีที่สามสิบ กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นไปนะครับท่านนายก อภิเชษฐ์พรัชชูยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับย้ำนะครับวันพฤหัสบดีที่สามสิบกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามสิบกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามช่วงเช้าเป็นต้นไปขอเชิญชวนท่านที่เคารพทุกท่านนะครับมาชิมช็อปใช้นะครับสินค้าโอทอปของดีชาวชุมชนตำบลการะเกดทุกท่านนะครับณบริเวณลานสินค้าโอทอปหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลการะเกด
ครับ สวัสดีครับ ผมอภิเชษฐ์พระชูนะครับนายกเทศมนตรี ตำบลการะเกดนะครับวันนี้ก็ ต้องขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชน ที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับไม่ว่าอำเภอหัวไทรอำเภอเชียรใหญ่นะครับเฉลิมพระเกียรติใกล้เคียงพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ โดยเทศบาลตำบลการะเกดนะครับได้เปิด ศูนย์สินค้าโอทอปนะครับ ณบริเวณหน้าเทศบาลนะครับในวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้นะครับเป็นต้นไปซึ่ง เป็นสินค้านะครับของกลุ่มอาชีพในเขตตำบลการะเกดนะครับเพื่อต่อยอด เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่อาชีพส่วนใหญ่ก็ หลักๆก็คือทำการเกษตรนะครับเพื่อเพิ่มพูนรายได้ต่อยอดจากการแปรรูปผลผลิต เสริมสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมซึ่งเป็นกลุ่มที่ทางเทศบาลตำบลการะเกดนะครับได้สนับสนุนเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้อง ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนทุกๆท่านนะครับมาเชิญชิมชอบใช้นะครับที่ศูนย์สินค้าโอท๊อปนะครับของเทศบาลตำบลการะเกดนะครับหน้าสำนักงานนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคมเป็นต้นไปโดยเฉพาะวันที่สามสิบนะครับก็มาร่วมพิธีเกิดเปิดเป็นทางการครับก็กลับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพาคุณผู้ชมมาที่ สำนักงานเทศบาลตำบล การะเกดอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งระยะทางของสำนักงานเทศบาลตำบลการะเกดอยู่บนทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์แปด ห่างจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชก็ประมาณหกสิบกิโลโดยประมาณนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับได้เปิดประตูบ้านสินค้าโอท๊อปของดีชุมชนชาวตำบลการะเกดนะครับทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ปลาร้ากลุ่มกล้วยฉาบ แล้วก็กลุ่มผลิตผลิตภัณฑ์แปรรูปจากไม้เป็น รูปต่างๆนะครับแล้วก็มีมากมายหลายกลุ่มทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็หวังว่าวันพฤหัสบดีที่สามสิบกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะครับช่วงเช้าก็เชิญชวนทุกท่านนะครับในนามท่านนายกอภิเชษฐ์พรัชชูในนามท่านปลัดธนวัฒน์เทวเดชในนามคุณวิรายุทธช่วยสมหรือน้องอ้วนนะครับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายกองการศึกษาขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันพฤหัสบดีที่สามสิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้ช่วงเช้านะครับเชิญชวนมาชิมช็อปใช้ที่ หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลการะเกด นะครับมีสินค้าโอท๊อปของดีในชุมชนมากมายนะครับขอเรียนเชิญนะครับสินค้าโอท๊อปสินค้าโอท๊อปนะครับวันพฤหัสบดีที่สามสิบนะครับกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ต ได้รับการสนับสนุนจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปดและก็หนึ่งห้าห้านะครับและก็ขอบคุณไปยังร้านอาหยีเนื้อย่างเกาหลีบริหารงานโดยคุณอาจารย์ประพลและอาจารย์คณิษฐาอัธจักรนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม ห้า สาม เก้านะครับขอฝากไว้ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้พาคุณผู้ชมมาที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลการะเกดนะครับซึ่งขณะนี้ก็ใกล้ที่จะเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมแล้วนะครับที่จะขับเคลื่อนกิจกรรม เกี่ยวกับการนำสินค้าโอท๊อปของดีชุมชนชาวตำบลการะเกดนะครับคุณผู้ชมครับขอย้ำนะครับวันพฤหัสบดีที่สามสิบกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับขอเชิญชวนทุกท่าน ชิมช็อปใช้สินค้าโอท๊อปสินค้าโอท๊อปนะครับที่ หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลการะเกดนะครับพบกับสินค้าโอท๊อปของดีชาวตำบลการะเกดไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ผลิตภัณฑ์กล้วยฉาบกลุ่ม ปลาร้าและก็กลุ่ม แปรรูปจากไม้นะครับและอีกหลายๆกลุ่มนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในบรรยากาศของห้องประชุมนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอเรียนว่าขอเชิญเชิญทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับขอเชิญชวนชิมช็อปใช้ นะครับเลือกซื้อสินค้าพื้นบ้านพื้นเมืองสินค้าโอท๊อปของดีชาวชุมชนตำบลการะเกดเทศบาลตำบลการะเกดนะครับในนามท่านนายกอภิเชษฐ์พรัชชูในนามคุณวิรายุทธช่วยสมหัวหน้าฝ่ายกองการศึกษาและในนามปลัดเทศบาลตำบลการะเกดนะครับ คุณธนวัฒน์เทวเดชและในนามพนักงาน ลูกจ้างทุกคนนะครับยินดีต้อนรับมวลมหาสมาชิกนะครับณบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลการะเกดพบกันแน่นอนช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่สามสิบกรกฎาคมที่จะถึงนี้ย้ำสามสิบกรกฎาคมที่จะถึงนี้พบกับสินค้าโอท๊อปของดีชุมชนชาวตำบลการะเกดครับ
สินค้าพื้นเมือง นะครับเพราะฉะนั้นศูนย์ จำหน่ายสินค้าพื้นเมืองนี้ของเราได้ จัดสร้างมาเป็นเวลานานแล้วครั้งหนึ่งนะครับได้สาวเข้าว่ามีการเปิดคลัง นะครับหลังจากนั้นก็ได้หยุดไปการรู้จักอบตเสาธงหายเดียว สถานที่รถป้านนี้ไว้เพื่อนเพื่อนหัวกำมันเล็กตำบลเสาธงเหนือปลาทุกไก่ปี แต่ไม่ต้องตามผมมากินร้อยไม้ เวป้านเนี่ยลองเวซื้อเล่ ผมอาจจะบอกว่าร้อยเวลาการ